ไปกันมาอีกคลิป อี พี สามนะคะ ไปดูนักท่องเที่ยวกางเต็นท์กันต่อข้างในเลยนะคะ ข้างในตรงนี้ รับลมอะไรนะรับฝนตก มาแล้วนะคะ จะพาไปดู ข้างในเลย นักท่องเที่ยวกำลังกางเต็นท์กันค่ะพี่ๆไปชมกันเลยค่ะ นี่ไง นะคะ คลิป อี พี สามนะคะ มาดูนักท่องเที่ยวแต่โอ้ยฝนก็ลงเม็ด ต้นหลิวก็ไม่ได้เอาหมวกมาด้วย ไม่ได้เอาหมวกมาเริ่มลงเม็ดใหญ่ เรื่อยๆแล้ว ขอกำลังใจด้วยนะคะพี่ๆ ชมบรรยากาศนะคะ ใครจะมาท่องเที่ยว ก็มาได้นะคะเนาะแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มี เอาเต็นท์มากางได้เลยนะคะ กางฟรีนะคะ ไม่มีค่าเก็บค่าที่นะคะ ถ้าเช่ารีสอร์ท ก็คือเสียค่ารีสอร์ทเนาะ นี่ไง กางเต็นท์นอน โอ้ย ไม่ได้ดูกล้องเลย เดินคว่ำหน้าไปเรื่อย กางเต็นท์ก็ระวังขี้หมาเลยเด้อ นี่กางเต็นท์เต็มแล้ว ขี้หมาก็เยอะอยู่ ข้างหลังที่เราเดินผ่านมานะคะ ที่เราเดินผ่านมาให้ดู บรรยากาศคือแบบมีแต่ต้นไม้นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ไปกันต่อค่ะ
อยู่ที่โล่งมันลุกปุ๊บก็ไม่เป็นไร
กางเต็นท์กำลังทำกับข้าว อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย น่ารัก นี่เขามาเขามาสวัสดีด้วย สวัสดีค่ะ ลูกน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เออ <laughs> จะเอ็ดน้องทำไม เอ็ดน้องทำไม อืม เขามาต้อนรับด้วยนะ ทักทาย มาทักทาย สวัสดีค่ะนะคะ เดินรับชมตามสบายเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้า สู่แก่งกระจานว่าจันนะคะ โอ้ยนะ คือดีแห้งแท้นะคะเนาะ หมาก็สวัสดีเป็นว่าซั่นเออ สวัสดียินดีต้อนรับ ขอบใจหลายๆ ที่ต้อนรับ นักท่องเที่ยวเข้ามารับชม พื้นที่แก่งกระจาน โอ้ยฝนตก โอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เอาว่าอย่างงำขาเด้อ เออ ยังเอาขาไว้เดินอยู่ นะคะ ยังงำขาเด้อ ยังงำขาเด้อ ขาไว้เดินอยู่เด้อ โอ้ย ฝนตกค่ะพี่น้อง ตกเปียกหมดแล้ว ไม่ได้เอาหมวกมานะคะ เดิน เดินเพื่อจะเอาวิวนะคะ บรรยากาศ ให้พี่ๆได้รับชมนะคะ นี่ไงฝนตกมืดมัวหมดแล้วค่ะ ไล่หูไล่ตาในเด้อ คอยก็ได้ จะพาไปชมสะพาน พาไปชมสะพาน ไปรับชมสะพาน ที่มีนักท่องเที่ยวกำลังยืนถ่ายรูปกัน นี่ นี่ไงคือสะพาน สะพาน ไปกัน นี่เขาอยู่ในสะพานนะคะ
หยุดดิ น่ารำคาญว่ะ
เขากลัวนะคะ กลัวสะพาน เขากลัวสะพานเขาไม่กลัวอ่าเขาไม่ยอมถ่ายรูปกับพี่ๆเพื่อนๆดู นี่สะพาน ว้าวว้าวว้าว โยกเยกโยกเยกโอ้โห โอ้โหโอ้ โยกเยกโยกเยก โยกเยก โยกเยก จะไปต่อไม่ไหว สะพานโยกเยก
เขาบอกว่าให้ตะโกน อยากได้อะไรให้ตะโกน โกนอีกแล้วเหรอ หมอปลายบอกว่าให้ตะโกนไป ช้างรวย
โหโยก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  หัวจะเวียน
สวย
สะพานโยก อยู่กลางแม่น้ำค่ะพี่พี่จ๋า สะพานโยกโอ้หัวจะปวด เดินไปต่อไม่ได้ ประมาณนี้นะคะพี่จ๋า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตอนนี้ เดินต่อไม่ไหวค่ะ สะพานโยกเยกโยกเยกนะคะหัวจะปวดแล้วก็จะเวียนหัว โอ้โอ้โอ้ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแบบที่ถ่ายให้เจ๊ใหญ่อะเจ๊ใหญ่สวยมากเลยนะ